และคลิปนี้นะคะเนยจะพามาดูนี่แหละค่ะชุดโฮมเข้าใหม่นะคะ ชื่อว่ารุ่นโรสลินเนาะอ่ะเนยจะพามาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะนี่ ตัวนี้นะคะ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นแต่งระแนงเนาะแล้วก็มีนี่ด้วยไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยเดี๋ยวเนยเปิดให้ดู นี่เปิดปิดได้อย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเฟรมเป็นสีเอ่อออก rose gold สีทองให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแต่งลายให้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มีปลั๊กไฟให้เนาะแล้วก็มีช่องเก็บสายไฟให้ด้วยนะคะ ข้างล่างเนี่ยก็มีบานเปิดเก็บของให้มาถึงสี่บานเปิดเลยนะคะ นี่ข้างในก็กว้างๆแบบนี้เลย ถัดมา ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตู้โชว์เนาะ ตู้โชว์นะคะ ก็เป็นตู้โชว์เฟรมกระจกเนาะ ข้างในก็มีไฟ แอล อี ดี ให้นะคะ ทุกชั้นเลย และตัวบานเปิดของเขาตรงนี้นะคะ ก็เป็นแบบ soft close ด้วยนะคะ นี่แบบนี้เลย และชุดโฮมโรสลินชุดนี้นะคะ ขนาดเนี่ยสามเมตรเลยนะคะ ราคาเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าชอบชุดโฮมชุดนี้เนาะแต่รู้สึกว่า สาม เมตรเนี่ยมันใหญ่ไปจะได้พาไปดูอีกขนาดหนึ่งค่ะ มาตามมาเลย และนี่นะคะก็เป็นชุดโฮมโรสลินเนาะขนาด สองจุดสี่ เมตรนะคะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยดีไซน์คล้ายๆกับเออตัว สาม เมตรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบานเฟรมเนาะอ่านี่มีไฟ แอล อี ดี ให้เป็น soft close นะคะ เป็นระแนงให้เหมือนกันนะคะ มีไฟให้นะคะไฟ แอล อี ดี เหมือนกันเลยนี่ มีบานเก็บของเหมือนกันนะคะสี่บานเปิดเนาะแล้วก็มีตู้โชว์ให้สองตัวเหมือนกันนะคะ มีไฟ แอล อี ดี ให้ในชั้นเนาะแต่ว่าขนาด สองจุดสี่ เมตรนะคะ ราคาเพียง สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจชุดโฮมรุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาด สาม เมตร หรือว่าขนาด สองจุดสี่ เมตรนะคะ ก็สามารถมาดูของจริงได้ที่ Goodhome Furniture เลยนะคะ บอกเลยว่าของจริงเนี่ยสวยกว่าในรูปแน่นอนค่ะ